สถานการณ์การเมืองและชายแดนไทยกำลังร้อนระอุ นายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนด่วน หน่วยงานรัฐบาลเร่งคืนอำนาจสู่พี่น้องประชาชนท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดนซึ่งทวีความรุนแรงขึ้น ขู่ว่าหากไทยยังยิงต่อให้ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเพื่อเล่นงานเราในเวทีโลก พร้อมขู่ว่าหากไทยยังโจมตีต่อให้ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเพื่อใช้เล่นงานประเทศไทยในเวทีโลกทันที นี่เป็นเพียงข้ออ้างเพื่อใส่ร้ายไทยหรือไม่ ไหนล่ะคำสั่งหยุดยิงที่คุยโว้ไว้ทำไมยังยิงกันอยู่ มาดูสถานการณ์จริงที่จังหวัดศรีสะเกษกันครับตั้งแต่เช้ามืดวันนี้เสียงปืนยังดังสนั่นหวั่นไหวไม่หยุด คำสั่งหยุดยิงเป็นเพียงแค่ลมปากเชื่อเถไม่ได้เลยใช่ไหมครับคุณฮุนเซน ประชาชนเดือดร้อนกันไปทั่ว
เกิดเหตุปะทะเดือดที่ศรีสะเกษเมื่อเช้าตรู่กัมพูชาเปิดฉากยิงจรวด BM21 ถล่มใส่ไทยอย่างหนัก
ทีมข่าวภาคสนามของเราเกาะติดสถานการณ์รายงานสดจากพื้นที่ศรีสะเกษระบุเวลา 6:19 น.ครับ
เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวต่อเมื่องชาวบ้านชายแดนแตกตื่นคาดมีการปะทะหนักบนเนินเขาด้านหลังดิฉัน แรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดส่งผลกระทบรุนแรงถึงหมู่บ้านชั้นในชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาอย่างหนัก
ทหารไทยยิงปืนใหญ่ตอบโต้ทันทีเพื่อสกัดกั้นจรวด BM21 ของกัมพูชาที่ระดมยิงเข้ามา
เสียงการปะทะดังสนั่นต่อเนื่องยาวนานเป็นการดวลปืนใหญ่ระหว่างสองฝ่ายอย่างดุเดือดเลือดพล่าน
สถานการณ์เริ่มสงบลงชั่วคราวเมื่อเวลา 2 ทุ่มตรงเสียงปืนเงียบหายไปในความมืดมิดเมื่อคืนนี้ แต่พอรุ่งเช้าความสงบก็จบลงเสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้งปลุกชาวบ้านให้ตื่นตระหนกหนีตายกันจ้าละวัน เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ชายแดนถูกโจมตีหนักโดยเฉพาะที่ช่องซัมแปรและช่องกลางเสียหายยับเยิน
กัมพูชาใช้จรวดหลายลำกล้อง BM21 ถล่มใส่พื้นที่เป้าหมายอย่างบ้าคลั่งไม่หยุดหย่อน
กองทัพไทยยิงตอบโต้ทันทีเพื่อทำลายแหล่งพันคุโคมให้สิ้นซากตามยุทธวิธีครับ
น่าสลดใจที่บ้านเรือนชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ต้องพังเสียหายยับเยินจากเหตุการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้
ทั้งเมื่อวานและวันนี้ยังยิงกันไม่หยุด แม้จะมีข่าวลวงเรื่องคำสั่งหยุดยิงออกมาก็ตามครับ คำพูดดูดีแต่การกระทำสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนี่แหละครับพฤติกรรมกลับกรอกที่เชื่อถือไม่ได้เลย นอกจากไม่สนคำสั่งหยุดยิงยังกล้าถ่ายคลิปผลงานมาอวดโลกโซเชียลอีกด้วยครับ คลิปนาทียิงจรวด BM21 ถล่มไทยเมื่อเช้านี้ กลายเป็นหลักฐานมัดตัวชั้นดี ไปดูกันชัดๆเลยครับ
ประชาชนฝั่งโน้นถึงกับต้องจอดรถกลางถนนเพื่อหยุดดูการยิงถล่มและหยิบมือถือมาถ่ายเก็บไว้
จุดยิงจรวดอยู่ริมถนนสายหลักกลางชุมชนเลยครับ ไม่ใช่พื้นที่ทหาร แต่เป็นพื้นที่สัญจรของชาวบ้านแท้ๆ
ขอย้ำนะครับว่าตรงนี้ไม่ใช่ฐานทัพทหาร แต่เป็นถนนสาธารณะที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาตามปกติครับ
รถที่จอดติดยางเหยียดอยู่นั่น ก็ชาวบ้านตาดำๆทั้งนั้น ไม่ใช่ทหารเกณฑ์ที่ไหนเลยครับคุณผู้ชม
ชาวบ้านต้องหลบทางให้รถยิงจรวดวิ่งผ่าน ทหารเขมรไม่เคยใส่ใจความปลอดภัยของประชาชนตัวเองเลยสักนิด
รอบนี้ซุกรถยิงจรวดในพุ่มไม้ เห็นแสงไฟว่าพุ่งออกมาจากหลังต้นไม้นั่นไหมครับ ควันขโมงลอยฟุ้ง หลังยิงใส่ไทย เราจึงจำเป็นต้องยิงสวนกลับไป เพื่อทำลายฐานยิงนี้ทันทีครับ
กระสุนของเราตกในจุดยุทธศาสตร์ ย้ำชัดๆว่าเราตอบโต้ตามหลักสากลอย่างได้สัดส่วนครับ ฝั่งนั้นเปิดฉากระดมยิงจรวด BM ใส่ไทยช่วง 6 โมงเช้าในหลายพื้นที่ชายแดนพร้อมกัน
The force of the explosion shook the area extensively. The population was panicked by the non-stop thunderous noise.
บรรยากาศตึงเครียดหนัก ข่าวสั่งหยุดยิงเมื่อคืน กลายเป็นเรื่องโกหกหน้าตายตายที่สุดครับ ปากบอกให้หยุดยิง แต่ปืนยังลั่นใส่เราไม่ยั้ง นี่มันพฤติกรรมสองหน้าชัดๆเลยครับคุณผู้ชม
พวกเขาใช้ทุกที่ทำฐานทัพ ทั้งชุมชน โบราณสถาน หรือแม้แต่คาสิโนก็ไม่เว้นครับ
ต่างจากไทยเราที่เน้นถล่มเฉพาะจุดยุทธศาสตร์ จัดหนักจัดเต็มใส่ศูนย์บัญชาการเลยครับ
มาดูผลงานของทหารไทยกันครับ ลงเป้าหมายได้สวยงามแม่นยำราวจับวางจริงๆครับพี่น้อง
โอ้โห เยี่ยมยอดมากครับ เข้าเป้าจังๆ ตรงกลางวงเป๊ะๆ ไม่มีความพลาดเลยแม้แต่นิด
ภารกิจสำเร็จงดงาม ทหารไทยหย่อนระเบิดลงกลางไข่แดงศัตรูได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ระเบิดขนาด 500 ปอนด์ถูกทิ้งลงกลางศูนย์บัญชาการ คาดว่าเป็นคลังแสงระเบิดตูมตามสนั่นหวั่นไหวเลยครับ
ภารกิจหลักคือเร่งทำลายคลังอาวุธ เพื่อตัดกำลังไม่ให้ข้าศึกยิงตอบโต้เราได้ครับ
เราเปิดฉากตอบโต้เต็มรูปแบบทั้งภาคพื้นดินกองกำลังทหารราบรุกคืบข้างกดดันพื้นที่เป้าหมายอย่างหนัก ทหารกล้าเดินหน้าลุยตามแผนยุทธวิธีอย่างเคร่งครัด รุกคืบยึดพื้นที่คืนทีละจุดอย่างมั่นคงและเด็ดขาด
เหนือน่านฟ้าก็เดือดไม่แพ้กัน F16 ทะยานขึ้นฟ้าอีกครั้ง เปิดยุทธการโจมตีทางอากาศระลอกใหม่
เป้าหมายคือฐานทัพเขมรแถวแนวรบจังหวัดตราด พื้นที่ล่อแหลมที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ มาชมภาพเหตุการณ์จริงวินาทีถล่มกันครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จับตาดูให้ดีนะครับคุณผู้ชม
เสียงเครื่องบินรบดังกระหึ่มแหวกอากาศผ่านไปไวมากจนแทบมองตามไม่ทันเลยครับพี่น้อง
โอ้ยสองลูกซ้อนลงกลางเป้าหมาย ควันดำพวยพุ่งขึ้นฟ้าเป็นดอกเห็ด แรงระเบิดสั่นสะเทือนไปทั่วเบอร์ยังไม่จบครับ มาอีกระลอกแล้ว เครื่องบินวนกลับมาจัดหนักซ้ำอีกครั้ง เพื่อให้ราบเป็นหน้ากลอง
ดูควันขโมงนั่นสิครับ ลงกลางบ้านสามหลังที่ตราดแบบเต็มๆ ไม่มีความผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว
ชาวบ้านในพื้นที่คว้ามือถือถ่ายคลิปวินาทีประวัติศาสตร์นี้ไว้ได้ เป็นหลักฐานความแม่นยำของทัพฟ้าไทยครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ F16 เปิดปฏิบัติการทิ้งระเบิด 2 ลูกซ้อน เพื่อทำลายเป้าหมายทางทหารให้สิ้นซาก พิกัดเป้าหมายคือฐานทหารกัมพูชา ที่แอบซุกซ่อนอยู่แถวคาสิโนติดชายแดนจังหวัดตราดบ้านเราครับ ภารกิจลุล่วงตามเป้าหมาย ยืนยันผลการทำลายล้างที่สมบูรณ์แบบ 100% ศัตรูเสียหายยับเยิน ตัดภาพไปดูฝั่งเขมรกันบ้างครับ งานนี้ถึงกับขวัญผวาแตกตื่นกันทั้งเมืองเสียมราชเลยทีเดียว
มีคลิปหลุดออกมาเผยให้เห็นความโกลาหลหลัง F16 ไปทักทายด้วยของขวัญชุดใหญ่เมื่อวานนี้ครับ นี่คือภาพจุงจากพื้นที่ เสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของชาวบ้านกัมพูชา ดังระงมไปทั่วพื้นที่
เสียงหวีดร้องระงม ชาวบ้านวิ่งหนีตายกันอุตลุด กลัวจะโดนถล่มซ้ำอีกรอบครับพี่น้อง เพจดังแฉคลิปชาวบ้านเขมรแตกตื่น หลัง F16 ถล่มหนักที่อลองเวงเสียมราชเมื่อวานนี้ครับ
ทั้งคนทั้งสัตว์วิ่งหนีตายกันจ้าละวัน ฝุ่นตลบไปทั่วพื้นที่ สะท้อนความน่ากลัวของสงครามชัดเจน
จริงๆ ทางเราก็ไม่อยากให้เกิดภาพสลดใจแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเลือกได้ ใครก็อยากอยู่สงบ
แต่ต้นเหตุคือทหารเขมรเล่นสกปรก ใช้หมู่บ้านชาวบ้านเป็นฐานยิงจรวดใส่ฝั่งไทยก่อนครับ พวกเขาไม่สนหรอกครับว่าเป็นพื้นที่พลเรือน ยิงกราดมั่วซั่ว โดยไม่แคร์ชีวิตคนบริสุทธิ์เลยสักนิด
ประชาชนตาดำตำเลยต้องมารับกรรม เสี่ยงตายจากการกระทำสิ้นคิดของทหารตัวเองแบบนี้แหละครับ
ไทยเราจึงจำใจต้องตอบโต้เด็ดขาด เพื่อยับยั้งภัยคุกคาม และปกป้องชีวิตพี่น้องคนไทยครับ
นี่คือภาพการปะทะเดือดที่เกิดขึ้นจริง ทั้งสองฝ่ายต่างแลกหมัดด้วยอาวุธหนักกันอย่างดุเดือด
มาดูคลิปสำคัญครับ มีเจ้าหน้าที่โพสต์ภาพเหตุการณ์ให้เราได้ชมกันครับ เป็นนาทีทหารไทยระดมยิงทำลายสะพาน K5 ฝั่งกัมพูชา พิกัดใกล้บ้านหนองจาน จนพังพินาศ ทำลายเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงเสบียง และอาวุธยุทโธปกรณ์ของข้าศึกไงครับพี่น้อง ดูจังหวะนี้พร้อมกันอีกทีครับ ตูมเดียวสะพานขาดกระจุย ตัดขาดการเดินทัพได้ชะงัดนักแล
สะพานK5นี้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากครับคุณผู้ชม
พอไม่มีสะพาน ทหารเขมรก็ส่งกำลังบำรุงยากลำบาก ขนอาวุธหนักข้ามมาเล่นงานเราไม่ได้แล้วครับ คลิปนี้ได้มาจากพันเอกหญิงอภิญญา หรือผู้กองจัสมิน เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดคนเก่งของเราครับ
ท่านนำคลิปปฏิบัติการมาแชร์ลงใน TikTok ให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นศักยภาพกองทัพไทยครับ
ทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ก็ได้ร่วมวิเคราะห์เจาะลึกถึงความสำคัญของเส้นทางสายมรณะนี้ด้วยครับ
แอดมินเพจลงทุนทำภาพสามมิติจาก Google Map ให้เห็นภูมิประเทศและพิกัดสะพานกันแบบชัดๆเลย
มันคือสะพานบนทางหลวงหมายเลข 58 เส้นทางหลักที่เชื่อมต่อระหว่างปอยเปตกับอุดรมีชัยครับ ระยะทางยาวเหยียดเกือบ 200 กิโลเมตร ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการส่งเสบียงของกัมพูชาเลยทีเดียว สะพานนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านหนองจาน ติดกับพื้นที่โอเยียงชายแดนเขมรครับ หากสะพานนี้พังพินาศลงจริงๆ ก็เท่ากับว่าเส้นทางขนส่งหลักถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงครับท่าน
การลำเลียงพล ขนอาวุธหนัก หรือส่งเสบียงอาหาร จะกลายเป็นอัมพาตไปในทันทีเลยครับ
ทหารแนวหน้าของกัมพูชาคงต้องนั่งตบยุงรอ เพราะเสบียงและกระสุนส่งไปไม่ถึงมือครับ ทางเลือกสำรองก็ลำบากสาหัส ต้องอ้อมไปใช้ทางหลวง 58 จากทางใต้ที่ไกลมาก
หรือเสี่ยงใช้ถนนลูกรังทางตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งสภาพเส้นทางทุรกันดารอย่างยิ่งครับ
รถบรรทุกหนักคงวิ่งยากลำบาก หรืออาจติดหล่มโคลนจนขยับไม่ได้ การส่งกำลังบำรุงจะชะงักงัน
ภาพจำลองสามมิติช่วยยืนยันยุทธศาสตร์นี้ครับทำให้เราเห็นความได้เปรียบของทหารไทยชัดเจน ขอย้ำนะครับว่าสะพาน K55 นี้เป็นคนละจุดกับสะพานที่เราถล่มไปเมื่อวันก่อนนะครับ จุดนี้คือสะพาน K5 ฝั่งกัมพูชา ตรงข้ามบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วจับให้แม่นนะครับ ก่อนหน้านี้ทหารไทยได้ทำลายไปอีกหนึ่งสะพาน เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่น่าภูมิใจครับ ย้อนไปเมื่อ 10 ธันวาคม กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดได้มีคำสั่งด่วนให้อพยพคนกัมพูชา ประกาศไล่คนออกจากพื้นที่ทันที เพื่อเปิดทางให้ปฏิบัติการทางทหารเริ่มขึ้นได้โดยสะดวก คุณผู้ชมยังจำชื่อสะพานใจจุ่มได้ไหมครับ สะพานยุทธศาสตร์ที่เป็นข่าวครึกโครมวันก่อน ตั้งอยู่ที่จังหวัดโพธิสัตว์ เป็นจุดที่ทหารเขมรใช้เคลื่อนย้ายกำลังพลอยู่เป็นประจำครับ
สายข่าวเรารายงานชัดเจนว่า พวกเขาใช้เส้นทางนี้แอบขนปืนใหญ่สนามเข้ามาประชิดเรา
เมื่อภัยคุกคามมาจ่อหน้าประตูบ้าน เราจึงต้องประกาศเตือนให้พลเรือนรีบหนีออกไปก่อน หากปล่อยให้ขนอาวุธหนักข้ามมาได้ ความปลอดภัยของพี่น้องทหารไทยจะตกอยู่ในความเสี่ยง
เราจึงต้องยิงถล่มสะพานใจจุมให้พังพินาศเพื่อตัดกำลังข้าศึกทันทีครับ
นี่คือมาตรการเด็ดขาดเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรไม่ให้ส่งถึงหน้าแนว นอกจากนี้ทหารเรือและนาวิกโยธินยังคงเดินหน้าลุยยึดคืนพื้นที่ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จ 100% ครับ โดยเฉพาะพื้นที่บ้านสามหลังที่เขมรชอบลุกล้ำเข้ามา เตือนก็แล้วไล่ก็แล้ว แต่ก็ยังดื้อด้านอยู่ได้ ต้องเจอของจริงกันหน่อย ไปดูปฏิบัติการกวาดล้างของพี่น้องนาวิกโยธินกันครับ ว่าดุเดือดแค่ไหน
เสียงตะโกนสั่งลุยดังลั่นป่า เอายาวไปยาวไป อย่าหยุด ยิงกดดันเข้าไป อย่าให้พวกมันได้โงหัวครับ นี่คือภาพเหตุการณ์จริง คณะนาวิกโยธินระดมยิงปืนกล อัดใส่เป้าหมายข้าศึกบริเวณชายแดนจังหวัดตราดครับ
เสียงสั่งการเด็ดขาดบอกให้ยิงอัดเข้าไปเลยไม่ต้องยั้งเพื่อกดดันให้ข้าศึกถอยร่นออกไปจากพื้นที่ครับ คลิปนี้ถูกนำมาเผยแพร่ในเวลาต่อมา แสดงให้เห็นถึงความห้าวหาญของทหารกล้าที่ปกป้องแผ่นดินครับ ขึ้นมาร้อยก็ร่วงทั้งร้อย อย่าได้ดูถูกฝีมือทหารพรานนาวิกโยธินไทยเป็นอันขาดนะครับ สภาพความเสียหายยับเยินถึงขั้นตัวขาดครึ่ง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ตัดภาพมาที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ F16 บินโฉบมาอีกรอบ พร้อมทิ้งระเบิด 2 ลูกเน้นๆครับ เป้าหมายคือแนวคูเรตใกล้บ้านสามหลัง จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ข้าศึกใช้เป็นที่มั่นด่านหน้าครับ
ทันทาที่เครื่องบินคล้อยหลัง ปืนใหญ่เรือและทหารราบก็ระดมยิงถล่มซ้ำประสานเสียงกันสนั่น
กลุ่มควันสีดำทมิฬลอยพุ่ง
ดูภาพเหตุการณ์ตรงนี้สิครับ ควันโขมงขนาดนี้ ยืนยันได้เลยว่าโดนเป้าหมายเข้าจังๆ
กล้องซูมเข้าไปทางขวาเห็นไหมครับ นั่นคือตึกคาสิโนที่ตอนนี้เหลือแต่ควันลอยฟุ้ง
จบเห่แล้วครับ คาสิโนแห่งนี้ แอบใช้เป็นที่ซุกซ่อนกำลังพลและคลังอาวุธ ก็ต้องโดนแบบนี้ กองทัพเรือเผยแพร่คลิปเด็ด วินาทียิงถล่มตึกคาสิโนที่บ้านธมดาแถวด่านท่าเส้นครับ
กระสุนปืนใหญ่พุ่งเจาะเข้าด้านข้างอาคารเต็มๆ แรงระเบิดทำลายกำแพงจนพังทลายลงมาทันที
สายข่าวรายงานชัดเจนว่า ที่นี่ไม่ใช่บ่อนพนัน แต่เป็นคลังแสงและจุดเติมอาวุธของทหารเขมร เราจึงจำเป็นต้องทำลายให้สิ้นซาก เพื่อขจัดภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติให้หมดไปครับ จับตาดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับ พอเรายิงถล่มปุ๊บ พวกที่ซ่อนอยู่ข้างในก็แตกฮือออกมาทันที นั่นไงครับวิ่งหน้าตั้งกันออกมาแล้ว กำลังพลกัมพูชาหลบหนีตายออกจากตึกคาสิโนกันจ้าละวัน นี่เป็นหลักฐานมัดตัวดิ้นไม่หลุด ว่าพวกคุณแอบใช้ตึกคาสิโนบังหน้าเป็นฐานทหารจริง ๆ ครับ แทนที่จะตั้งฐานทัพให้เป็นกิจจลักษณะ กลับเลือกใช้วิธีลักไก่ซุกซ่อนในพื้นที่พลเรือนแบบนี้ กองทัพเรือยืนยันหนักแน่นครับว่า นี่คือการใช้สิทธิป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการ ดังนั้นอย่ามากล่าวหาว่าไทยป่าเถื่อน หรือใช้อาวุธหนักโจมตีโดยไม่สนหลักมนุษยธรรมนะครับ เราปฏิบัติการอย่างระมัดระวังและเคารพกติกาสากลเสมอ ไม่ได้บ้าเลือดอย่างที่ถูกใส่ร้ายแน่นอนครับ นอกจากจะแอบซุกในคาสิโนแล้ว ยังมีอีกพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ คือการใช้ถนนเป็นฐานยิงครับ
เอารถยิงจรวดมาจอดขวางถนน ใช้ชาวบ้านตาดำๆเป็นโล่มนุษย์บังหน้าอย่างน่าไม่อายที่สุด
เสียงดังสนั่นจนชาวบ้านกัมพูชาต้องก้มตัวงอ เอามืออุดหูด้วยความหวาดกลัวสุดขีดครับ
ควันตลบอบอวน แถมยังมีคลิปจอดรถยิงจรวดซุกหลังบ้านชาวบ้านเลยครับ
ระดมยิงมั่วซั่วแบบไม่ลืมหูลืมตา ขอแค่ให้ได้ปล่อยของใส่ฝั่งไทยเป็นพอครับ
เน้นยิงใส่ชุมชน โดยเฉพาะแถวช่องอานม้าอุบลราชธานี กะเอาให้ชาวบ้านเดือดร้อนที่สุด
นี่คือพฤติกรรมที่ไร้ความรับผิดชอบ ไม่สนหน้าอินหน้าพำว่าจะไปตกหัวใครบ้าง นี่คือนิสัยถาวรของพวกเขาครับ มาดูภาพรวมชายแดน 7 จังหวัดตั้งแต่อีสานจดตะวันออกบ้าง บุรีรัมย์ก็เป็นอีกจุดเสี่ยงสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังกันตาไม่กระพริบในเวลานี้ครับ
โฆษกกองทัพบกเคยเตือนแล้วว่า รอบนี้มันจ้องเล่นงานสนามบินและโรงพยาบาลเป็นหลัก เจ้าหน้าที่จึงต้องคุมเข้ม วางกำลังหนาแน่น เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ
พาไปดูหลักฐานจากวงจรปิดเมื่อวานนี้ครับ เสียงระเบิดดังสนั่นจนกล้องสั่นไหวไปหมดเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดสั่นสะเทือนรุนแรงจนภาพล้มพับไปเลยครับ น่ากลัวจริงๆ
ชาวบ้านต้องทนฟังเสียงระเบิดดังสนั่นแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันแทบไม่ได้พักเลยครับ จรวด BM21 ตกลงมารอบชุมชนกระจายไปทั่วหมู่บ้าน เดียวโดนไปหนักมากครับ ผมขอสงวนชื่อหมู่บ้านไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ แค่หมู่บ้านเดียวเนี่ยนะครับโดนถล่มเข้าไปถึง9ลูกเต็มเต็มพื้นที่เลยครับคุณผู้ชม
สวนยางพาราและพื้นที่เกษตรของชาวบ้านพังเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยครับดูสิ
วันที่ 10 โดนไป 3 ลูก เมื่อวานจัดหนักมาอีก 9 ลูก รวมเป็น 12 ลูกแล้วครับ
เจ้าหน้าที่พาสื่อต่างชาติลงพื้นที่ตรวจสอบหลุมระเบิดเพื่อเก็บเป็นหลักฐานครับ
ตอนนี้อพยพชาวบ้านออกเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเฝ้าระวังครับ
สถานการณ์ยังวิกฤตสั่งอพยพเพิ่มที่อำเภอประโคนชัยและเฉลิมพระเกียรติทันทีครับ มีรายงานด่วนเข้ามาว่าพบผู้ต้องสงสัยคาดว่าเป็นทหารเขมรปลอมตัวเป็นพระเข้ามาครับ
แฝงตัวเนียนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ชายแดนแบบนี้ น่ากลัวมากครับ ถ้าเป็นเรื่องจริง
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งไล่ล่าตัว ชาวบ้านก็ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาเต็มที่ครับ
มาดูอีกจุดที่บึงตะกวนสระแก้วครับ กองทัพภาคที่ 1 ได้เข้าปฏิบัติการยึดพื้นที่ ตอนแรกเราต่างดีใจกันยกใหญ่ที่ทหารไทยสามารถปักธงชาติได้สำเร็จครับ
ภาพธงไตรรงค์โบกสะบัดเหนือพื้นที่ทับซ้อนทำให้หัวใจคนไทยพองโตด้วยความภูมิใจครับ
แต่แล้วเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมกลับมีภาพทหารเขมรโผล่เข้ามาในจุดเดิมอีกครั้งครับ
ภาพนี้ทำเอาคนไทยถึงกับใจแป้ว รู้สึกไม่ดีเลยครับที่เห็นพวกเขากลับเข้ามาได้
ลองไปดูคลิปเหตุการณ์นั้นกันชัดๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในพื้นที่ของเรา ท่านผู้ชมเห็นลูกศรชี้ไหมครับ นั่นคือทหารกัมพูชาที่กำลังก่อเหตุ หลายคนคงสงสัยว่า ทำไมพวกเขาถึงกล้ามารื้อรั้วลวดหนามของเรา แล้วปลดธงชาติไทยลงมาหน้าตาเฉยแบบนั้น แถมยังเอาธงกัมพูชาขึ้นไปปักแทนที่อีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย คำถามยอดฮิตที่คนไทยสงสัยคือ ทำไมทหารไทยปักธงแล้วไม่เฝ้า ปล่อยให้เขามายึดคืนได้ง่ายๆใจเย็นๆ ฟิงผมก่อนนะครับ ดูสภาพพื้นที่จริงสิครับ มันเป็นที่โล่งแจ้งไม่มีที่กำบังเลยสักนิด ถ้าขืนให้ทหารเราไปยืนเฝ้าอยู่ตรงนั้น ก็เท่ากับไปเป้านิ่งให้เขายิงถล่มตายฟรีสิครับพี่น้อง เราจึงจำเป็นต้องถอยร่นออกมาอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ปลอดภัยกว่าไม่ใช่หนีนะครับแต่เป็นยุทธวิธี เพราะถ้าขืนดันทุรังอยู่ต่อแล้วโดนอาวุธหนักถล่มใส่ ความสูญเสียมันจะไม่คุ้มกันครับ
พอเราถอยออกมาทหารเขมรเลยฉวยโอกาสที่เผลอย่องกลับเข้ามาทำลายรั้วของเราครับ
หรือทั้งลวดหนามทั้งธงชาติไทยออกจนเกลี้ยงเหมือนในคลิปที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ ย้อนกลับไปวันที่ 10 ธันวาคมเราบุกยึดบึงตะกวนได้สำเร็จพร้อมปักธงชาติและวางลวดหนามครับ แต่วันที่ 11 ทหารเขมรฉวยโอกาสรื้อถอนสิ่งกีดขวางทั้งหมดเกลี้ยงไม่เหลือซากเลยครับ กระชากธงไตรรงค์ของเราลงมาอย่างไม่ใยดีแล้วเชิดชูธงกัมพูชาขึ้นสู่ยอดเสาแทนที่ครับ มาถึงวันนี้วันที่ 12 ภาพเหตุการณ์หลังจากนั้นทำเอาผมอึ้งไปเลยครับพี่น้อง
ชาวบ้านเขมรแห่กันมามุงดูพอเห็นทหารทำสำเร็จก็ปรบมือโห่ร้องดีใจกันยกใหญ่
ไม่ใช่แค่ปรบมือนะครับมีการควักเงินควักทองมาอัดฉีดตบรางวัลให้ทหารกันถึงที่เลย ที่พีคที่สุดคือการก้มกราบครับหัวแทบจะมุดลงไปติดเข่าทหารอยู่แล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหจะซาบซึ้งอะไรเบอร์นั้นกราบกรานกันราวกับเป็นเทพเจ้าผู้กอบกู้เอกราชเลยทีเดียว ลองไปดูภาพความคลั่งไคล้นี้ด้วยตาตัวเองครับว่าพวกเขาเทิดทูนทหารกันขนาดไหน
นี่คือบรรยากาศหลังจากที่พวกเขารื้อทำลายรั้วและธงของเราออกไปได้สำเร็จเมื่อสักครู่นี้ครับ
หลังจากที่พวกเขารื้อถอนรั้วลวดหนามและธงไทยออกไปได้สำเร็จตามที่เห็นนี่แหละครับ แล้วนำธงชาติกัมพูชาขึ้นไปปักแทนที่บริเวณบึงตะกวนจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในวันนี้ คนเขมรที่นั่นซาบซึ้งใจกันหนักมาก ถึงขั้นคุกเข่าก้มกราบทหารกันกลางถนนเลยครับ โอ้โห กราบทหารยังกะกราบพระเลยครับพี่น้องศรัทธาแรงกล้าอะไรจะปานนั้นครับเนี่ย
บางคนนี่จัดเต็ม กราบแบบเบญจางประดิษฐ์ครบสูตร แบมือ3ครั้งเน้นๆบนพื้นฝุ่นเลยครับ
ทั้งปรบมือเชียร์ทั้งควักเงินตบรางวัลอัดฉีดไม่อั้นเพื่อขอบคุณวีรบุรุษของพวกเขาครับ
ขอบคุณจากใจที่ช่วยเอาธงชาติเขมรกลับไปปักไว้ในพื้นที่ตรงนั้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือภาพความเคลื่อนไหวล่าสุดจากฝั่งกัมพูชาที่แสดงออกถึงความสะใจในวันนี้ครับคุณผู้ชม ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วล่ะครับ ว่าทหารไทยเราจะอยู่นิ่งเฉยยอมให้เขาทำแบบนี้ต่อไปหรือ เราจะมีการตอบโต้หรือยึดคืนพื้นที่กลับมาอย่างไรต้องจับตาดูสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ สรุปแล้วสถานการณ์ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดห้ามกระพริบตาเลยครับ โจทย์ใหญ่ตอนนี้คือทหารไทยจะทำอย่างไรต่อไป พวกเขาจะกู้ศักดิ์ศรีคืนมาได้หรือไม่ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศกำลังรอคำตอบและส่งกำลังใจให้รั้วของชาติทุกคนครับ แม้สถานการณ์จะตึงเครียดแต่เราเชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพไทยเสมอครับ ทีมข่าวไทยนิวจะยังคงเกาะติดพื้นที่เพื่อนำเสนอความจริงให้ท่านได้รับชมก่อนใคร หากมีการปะทะหรือความเคลื่อนไหวใหม่เราจะรีบตัดเข้าข่าวด่วนทันทีครับ สำหรับช่วงข่าวภาคค่ำวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
สถานีโทรทัศน์ไทยนิวส์สิ่งทงความจริงรอบด้าน ทันเหตุการณ์ทุกวินาที